สวัสดีครับ ร้านร้อยเอ็ดแบลงค์กันนะครับ วันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ จะเป็นในรุ่นของ Zoraki เก้าหนึ่งสี่ ที ดี นะครับ ยิง full auto ได้ ตัวนี้จะเป็นสีเงินเงานะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับ จะเป็นสีไททันนะครับ มีหกสีหกแบบนะครับ แล้วก็สีดำลายไทยนะครับ ตัวแกะลายมันจะเป็นสีทองอย่างนี้นะครับ ด้ามจะเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ ตัวสีเงินด้านนะครับ เก้าหนึ่งสี่ ที ดี สีเงินด้านนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย แถมลูกให้หนึ่งกล่อง ห้าสิบ นัดนะครับ โอเค ทีนี้สีดำนะครับ แล้วก็สีเงินเงาแกะลายนะครับ มีทั้งหมด หก สีนะครับ หก แบบ วันนี้จะมาลองยิงให้ดูนะครับ อ่ะ ตัวปืนยิงเป็นตัวนี้นะครับ ลูกกระสุนบรรจุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะยิงเป็นที่ทีละนัดก่อนนะครับ ตัวปืนจะมีระบบ safety มาให้นะครับ ก็คือตัว F นะครับ ถ้าปรับขึ้นมา ปืนจะยิงไม่ได้นะครับอลองดูขึ้นลำ มีลูกนะครับ โอเค ใส่ safe ปืนยิงไม่ได้นะครับ ลดลงตัว F นะครับ ก็จะเป็น Fire แปลว่ายิง ลองดูนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเค ตัวถัดไปจะยิงเป็น full auto นะครับ จะลองไปที่สีดำนะครับ บรรจุลูกที่ห้านัดนะครับ ลองสีดำ full auto ก็ปรับไม้สุดเลย แล้วก็ขึ้นลำ ลองยิงนะครับ โอ้ full auto สะใจมากนะครับ โอเค สนใจสินค้านะครับ ติดต่อได้ที่ร้านร้อยเอ็ดแบลงค์กันนะครับ ตามนามบัตรเลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ไลน์ แอดนะครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ